Go.
ค่ะสวัสดีนะคะนักศึกษาทุกท่านค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับหน่วยที่ สิบสอง นะคะเรื่องของจริยธรรมกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีสารสนเทศและก็การวิจัยการตลาดค่ะซึ่งวิชานี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์ศาสตราจารย์พิเศษวิชัยอริยณัฐกะค่ะสวัสดีค่ะท่านอาจารย์ค่ะก็มาพูดคุยกันในวันนี้นะคะท่านอาจารย์คะวันที่เขียนจริยธรรมกับกฎหมายจริงๆต่างกันยังไงคะ
สวัสดีครับ จริยธรรมกับกฎหมายเนี่ยมันเป็นมาตรฐานความประพฤติของคนหรือมนุษย์เหมือนกัน
อืม
แต่ว่ากฎหมายเนี่ยมันเป็นบรรทัดฐานความประพฤติของมนุษย์ที่ต่ำ
ต่ำที่สุด
กว่าจริยธรรม เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในวิชาชีพจึงต้องมีจริยธรรมที่ให้มีมาตรฐานการประพฤติปฏิบัติที่สูงกว่ากฎหมาย
ที่สุด
เช่นคนที่ทำวิจัย นะครับ คนที่ทำวิจัยก็จะต้องมีมาตรฐานของ ของของจริยธรรมของผู้ทำวิจัย
อืม
ของผู้ที่ศึกษาของคนที่เป็นครูบาอาจารย์
อย่างเช่นพวกเราจะนักวิจัยใช่ไหมคะจะจะ
ครับ
งั้นแสดงว่าจริงๆแล้วจริยธรรมเนี่ยมันก็คือเกี่ยวข้องกับกฎหมายแต่กฎหมายนี่เป็นขั้นต่ำจริยธรรมมีความสูงค่าเป็นสิ่งที่ควบคุมความประพฤติได้ดีกว่าถ้าถ้าจะพูดอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ จริยธรรมเนี่ยเวลาบท sanction หรือว่าบทบังคับของการผิดจริยธรรม มันอาจจะเป็นแค่ว่าผู้เพื่อนร่วมวิชาชีพเขาไม่พูดด้วย เขาไม่สังสรรค์ด้วย
อืม
นั่นก็คือบทบังคับของจริยธรรม แต่กฎหมายเนี่ยบทลงโทษของกฎหมายถ้าเป็นกฎหมายอาญาก็คือก็คือโทษที่เกี่ยวกับเนื้อตัวร่างกาย
อืม
จำคุกปรับ
ค่ะ
นะฮะหรือโทษหรือว่าค่าสินไหมทดแทนทางแพ่งก็คือค่าเสียหาย แต่จริยธรรมมันมันเป็นได้ตั้งแต่ไม่คบด้วยไปจนถึงผิดกฎหมายก็ได้
ด้วย อืมนั้นความแตกต่างที่นักศึกษาจะได้รู้นะคะคือจริยธรรมเนี่ยเป็นมาตรฐานที่สูงกว่าแต่ว่าบทลงโทษเนี่ยแสดงว่ากฎหมายจะมีบทลงโทษที่แน่นอนมั่นคงกว่านั่นเอง
ถูกต้องครับ
แล้ว plagiarism ล่ะคะท่านอาจารย์คะ
Plagiarism เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ผู้ทำการศึกษาค้นคว้าผู้เขียนตำรับตำราผู้เขียนงานเนี่ย ต้องอยู่ภายใต้หลักการที่ว่าไม่ลอกเลียนงานของคนอื่นโดยอ้างว่าเป็นงานของตนเอง
อืม
Plagiarism เนี่ยมันคล้ายๆกับ ถ้าเทียบกับกฎหมายคือลักทรัพย์นะ
เหรอคะ
ลักทรัพย์มันเป็นเรื่องทรัพย์ที่มีรูปร่างเป็นวัตถุที่เราเห็น
อืม
นะครับแต่ว่าในงานเขียนมันอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่มีรูปร่างเป็นความคิดที่แสดงออกมาบนบทความในวิทยานิพนธ์ในงานเขียนต่างๆซึ่งการเอาสิ่งซึ่งคนสร้างสรรค์ขึ้นมาท่านแรกที่สร้างสรรค์งานขึ้นมา
อืม
แล้วท่านที่สองเอางานที่ท่านแรกสร้างสรรค์ขึ้นมาแล้วไปบอกว่าเป็นงานของท่านเองคือการเอาไปซึ่ง
ตัวเอง
หยาดเหงื่อแรงงานและสมองของของท่านแรกไปนะตรงเนี้ยก็คือ plagiarism
แต่จริงๆ ถ้าสมมติว่านักศึกษาได้ศึกษาเนี่ยในอีกตอนหนึ่งเนี่ยเราจะพูดถึงกฎหมายลิขสิทธิ์
ครับ
ซึ่งเป็นการสร้างสรรค์ผลงานเหมือนกัน แต่ plagiarism เนี่ยมันก็ยังไม่ใช่ที่จะเป็นการผิดกฎหมายลิขสิทธิ์มันต่างกันยังไงคะอาจารย์
อาจจะเป็นได้ครับอย่างนี้ครับ
อาจจะเป็น
กฎหมายลิขสิทธิ์เนี่ยมันเป็นกฎหมายทรัพย์สินละเขาเรียกว่าทรัพย์สินทางปัญญา
อืม ค่ะ
คือทรัพย์สินที่ที่จับต้องไม่ได้นะครับ
ค่ะ
สิ่งซึ่งเป็นลิขสิทธิ์คือการแสดงออกของความคิด ร้อยเรียงความคิดออกมาเป็นงาน เช่นถ้าเขียนเป็นตำรับตำราเขียนเป็นนวนิยาย
อืม
เขาก็เรียกว่าวรรณกรรม ความคิดนี้ถ้าออกมาในการแสดง ก็อาจจะเป็นเรื่องของศิลปกรรม
ละคร
ศิลปกรรมก็อาจจะเป็นประติมากรรม
กรรม
อาจจะเป็นเรื่องของนะจัดแล้วก็ภาพวาดก็อาจจะเป็นเรื่องของ
รูปปั้น รูปร่างแล้วรูปถ่ายถือว่าเป็นด้วยไหมคะรูปถ่าย
รูปถ่ายภาพถ่าย งานภาพยนตร์ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็เป็นสิ่งที่ได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายลิขสิทธิ์
นะคะ
แม้กระทั่งงานล่าสุดที่ได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายลิขสิทธิ์ก็คือโปรแกรมคอมพิวเตอร์
อือฮึค่ะ
แต่ตอนนี้ผมอยากจะให้ท่านนักศึกษาหรือผู้สนใจได้ได้ได้มองว่ากฎหมายลิขสิทธิ์ไม่ได้คุ้มครองความคิด
อือฮึ
เพราะฉะนั้นทุกๆท่านอ่านหนังสืออ่านตำราอ่านงานของใครก็ตาม เอาความคิดที่อยู่ในตำรานั้น
ค่ะ
มาใช้อย่างนี้ไม่ใช่ละเมิดลิขสิทธิ์
อือฮึ
เพราะว่าอะไร เพราะว่ากฎหมายส่งเสริมให้ความรู้เผยแพร่ออกไป ความรู้เป็นสมบัติสาธารณะ โลกมันถึงเจริญ สังคมถึงเจริญได้ เพราะทุกคนมีสิทธิ์ในเรื่องความรู้ แม้กระทั่งงานวิทยาศาสตร์อะไรเพื่อให้สังคมดีขึ้น
มีการพัฒนา
กฎหมายลิขสิทธิ์ไม่ได้คุ้มครองความคิด
ใช่
แต่คุ้มครองเวลาที่ความคิดแสดงออกมาเป็นตำรา
เป็น
เป็นวรรณกรรม เป็นศิลปกรรม เป็นจิตรกรรม เป็นประติมากรรม อย่างนี้ ก็ก็ค่อยคุ้มครองในรูปต่างๆเหล่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ผู้ศึกษาวิจัยอ้างงานของคนอื่น
อือฮึ
แล้วอ้างโดยการมี acknowledgement โดยการอ้างอิงถึงว่างานอันเนี้ย
อ้างถึง เป็นของใคร
นำมาจากงานของใคร อย่างเนี้ยก็เป็นการอ้างอิงโดยชอบ
อือฮึ
นะครับ แต่ไม่ใช่ว่าอ้างหลายๆหน้าอย่างนี้ก็เป็นอ้างความคิด
อืม
แล้วก็คัดลอกมาบางตอน แสดงว่านำมาจากไหน อย่างนี้ก็ไม่เป็นการละเมิดลิขสิทธิ์
อือฮึ
แล้วก็ไม่เป็น plagiarism ด้วย เพราะ plagiarism เนี่ยเป็นการเอามาโดย
อืม ทั้งดุ้น
ไม่อ้างว่า
อ๋อ
เป็นของใครแต่กลับอ้างเป็นของตนเอง
ค่ะ
คล้ายๆกับในเรื่องของเบียดบังว่างานวิจัยงานเขียนนี้เป็นของตนเอง
อืม
ซึ่งตรงเนี้ยละเมิดลิขสิทธิ์แน่นอน
อือ ๆ
สอง ละเมิดสิ่งที่เป็นความซื่อสัตย์เป็นเกียรติศักดิ์ของผู้วิจัยของผู้ค้นคว้าของอาจารย์
ค่ะ
นั่นคือความซื่อสัตย์ นั่นคือ integrity
คือความ
เกียรติศักดิ์ ความซื่อสัตย์ของคนทำวิจัยซึ่งต้องมี และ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 ในสังคมนักวิชาการถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญและต้องไม่มีในสังคมเรา
ใช่ถูกต้อง ใช่ค่ะ นักศึกษาก็ต้อง ต้องระวังนิดหนึ่งนะคะ เวลาที่เราทำงานวิจัย หรือว่าวิจัยการตลาดเนี่ย ก็อย่าลืมนะคะว่าเรื่องของ plagiarism การนำความคิดของผู้ที่คิดเอาไว้ เราก็ต้องมีการอ้างอิง ก็นี่คือ ก็คือจริยธรรมในเรื่องของความซื่อสัตย์ที่มี
ถูกต้องครับ
ค่ะ อาจารย์ขา แล้วอีกหน่วยที่สำคัญอีกอันนึงคือเรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวข้อง
ครับ
ตอนนี้กฎหมายในปัจจุบันเนี่ยก็ต้องพูดยอมรับว่าในเรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศที่มันก้าวไปมันเชื่อมโลก
ครับ
เรื่องของการจัดการการตลาดทั้งหลายเนี่ยธุรกิจมีความสำคัญมาก
ครับ
ท่านอาจารย์กฎหมายธุรกิจที่สำคัญท่านอาจารย์ว่ามีอะไรบ้างคะ กฎหมายเทคโนโลยีสารสนเทศที่ตอนนี้นะเป็นตัวที่เป็นตัวหลักในธุรกิจสังคม
ถ้าพูดถึงการดำเนินการธุรกิจเนี่ยนะครับ สิ่งแรกจะเลี่ยงไม่ได้คือเครื่องหมายการค้าหรือเครื่องหมายบริการ
ค่ะ
ผู้ประกอบการธุรกิจเนี่ยจะต้องสร้างความเชื่อถือซึ่งผู้บริโภคมีต่อสถาบันของตนเองหรือสถานประกอบการของตนเอง
อืมสินค้า
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเผื่อว่าเจ้าของธุรกิจผลิตสิ่งซึ่งเป็นสินค้าหรือผลิตภัณฑ์หรือ
อา
product อันเนี้ยต้องได้รับความคุ้มครองโดยเอาเครื่องหมายการค้ามาหมายติดอยู่กับผลิตภัณฑ์ของตนเอง
ค่ะ
เพื่อไม่ให้คนอื่นที่ไม่มีจริยธรรมทางการค้าที่กฎหมายสากลเรียกว่าปฏิบัติที่ไม่
อืม เป็นค่ะ
มีความสุจริต
อือ ๆ
ในการค้าและอุตสาหกรรมก็คือ contrary to honest trade in contrary to honest practices in trade กับ
อืม
industry เป็นการกระทำที่เป็นการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรม ไม่สุจริต
อือฮึ
โดยการที่เอาสินค้าของตนเองไปขายโดยเอาเครื่องหมายการค้าของคนอื่นมาว่าเป็นของตัวเอง มันก็เป็นเรื่องของการที่ทำให้ผู้บริโภคสับสนหลงผิดหรือลวงให้หลง
เข้าใจ
ตรงนี้สำคัญ ถ้าท่านมีผลิตภัณฑ์อะไร สิ่งแรกท่านต้องอ้างความเป็นเจ้าของโดยการมีเครื่องหมายการค้า แต่ถ้าท่านไม่ได้ขายสินค้าหรือผลิตภัณฑ์แต่เป็นการให้บริการ ให้บริการเช่น แม้กระทั่งร้านทำผมก็คือบริการ ภัตตาคารคือบริการ ร้าน
การบินไทยนี่ถือเป็นบริการด้วยบริการอันหนึ่งคือการอากาศ
ก็คือบริการการขนส่งทางอากาศก็คือบริการเพราะฉะนั้นเครื่องหมายการค้าที่ท่านจะจดทะเบียนก็คือเครื่องหมายบริการหรือ Service Mark
เครื่องหมายบริการ ค่ะ
มันก็มีเครื่องหมายอีกการค้าอีกสองประเภทก็คือเครื่องหมายรับรองเครื่องหมายรับรองเนี่ยมันจะไม่ใช่เป็นของเจ้าของ
อือฮึ คนที่ทำ
ผู้ประกอบการละแต่ว่าเป็นองค์กรกลางหรือบุคคลกลางที่
ให้การรับรอง
ให้การรับรองถึงคุณภาพของสินค้า
เช่นพวก
ตอนนี้ต้องยกตัวอย่างท่าน
ไอ เอส โอ หรือไม่ก็ไอ้นี่มอกใช่ไหมคะของกระทรวงอุตสาหกรรม
ผมยังอยากจะยกตัวอย่างคุณชายซึ่งเพิ่งเสียชีวิตไปนะฮะหม่อมราชวงศ์ถนัดศรีสวัสดิวัฒน์เชลชวนชิม
อ๋อ อ๋อค่ะ อืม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 
อันนี้ก็เป็นเครื่องหมายบริการที่
ค่ะอืม
ยืนขอโทษเป็นเครื่องหมายรับรอง Certification Mark ที่รับรองคุณภาพของสินค้าหรือบริการ
แบบ อืม อาหาร
อย่างมิชลิน
ค่ะแล้ว
นะครับอย่างมอกมาตรฐานอุตสาหกรรม
อุตสาหกรรม
อย่าง ไอ เอส โอ
และมาตรฐาน
สิ่งต่างๆเหล่านี้ องค์กรต่างๆเหล่านี้ไม่ใช่เป็นของผู้ประกอบการเองแต่เป็นขององค์กรกลางที่มารับรองคุณภาพหรือสินค้า หรือบริการที่เกี่ยวข้อง ประการที่สาม เนื่องจากว่าธุรกิจของประเทศไทยตอนนี้
อือฮึ
มันมีการสร้างบริษัทในเครือ
อืมๆๆใช่ค่ะ
เราจะเห็นว่ากลุ่มทุนต่างๆเนี่ยมีบริษัทซึ่งเป็นเรือธงไว้อยู่เป็น
บริษัท
holding company แล้วจากนั้นความความสำเร็จหรือความเชื่อถือ
เช่นซีพี อือฮึ
ที่ผู้บริโภคมีต่อบริษัทใหญ่เนี่ย มันก็จะเป็นสิ่งซึ่งสำคัญเป็นทรัพย์สินทางปัญญาอย่างยิ่งเลยคือสิ่งที่เรียกว่าความซื่อสัตย์
ความไว้
loyalty
เราติความไว้เนื้อเชื่อใจในตัวสินค้า
ความไว้เนื้อเชื่อใจ goodwill
แบรนด์ค่ะ
goodwill ที่ที่ที่ผู้บริโภคมีต่อ ต่อบริษัทแม่
บริษัทนั้น
ดังนั้นบริษัทแม่นี่ก็จะอาศัยสิ่งนี้ไปสร้างบริษัทลูกและกิจ
ขาย
กิจการธุรกิจต่างๆที่รอบข้างแหละ
ค่ะ
เป็นบริษัทใหม่
อือฮึ
ได้ประโยชน์จากการกฎหมายที่ว่าเป็นนิติบุคคลที่แยกต่างหากจากกันแต่ได้ประโยชน์ในทางความรู้สึกของประชาชนว่าเฮ้ย
อือๆ
นี่คือบริษัทแม่ที่เราเชื่อใจ
อันเดียวกัน
เราก็มาอุดหนุนบริษัทนี้
อืม
ประเทศไทยบริษัทที่ประสบความสำเร็จที่สุดตั้งแต่แรกก็คือ เอส ซี จี
อ๋อใช่จะเป็นกลุ่มจริงค่ะ
สยามซีเมนต์กรุ๊ป สยามซีเมนต์กรุ๊ปเนี่ยคนก็จะรู้จักแต่ปูนปูนปูน
อืมๆปูนซีเมนต์
ต่อมาปูนจะทำอะไรคนก็ตามไปด้วยแม้กระทั่งขายวัสดุก่อสร้างขาย
จะใช้
อะไรที่ดี
กระดาษยังไง
ไอวายแม้กระทั่งจะมารับสร้างบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็เอาไอ้เครื่องหมายร่วม
ใช่ค่ะ อือฮึ
นะครับเครื่องหมายร่วมของ เอส ซี จี ช้างอยู่ในรูปตะกร้อเนี่ยนะฮะ
อาใช่
ก็ก็ก็นี่คือเครื่องหมายร่วม
ค่ะ อันนี้ก็เป็นเครื่องหมายการค้านะคะที่สำคัญ แล้วก็มันมีอันนึงที่สำคัญคือสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเรื่องที่เริ่มเข้ามามีบทบาทในตลาดบ้านเรา
อ่า
ให้จริง
สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์เป็นอย่างนี้ครับ ในโลกเนี่ยเริ่มในการคุ้มครองสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือว่า geographical indication หรือ
อือฮึ
appellation of origin appellation d'origine เนี่ยนะฮะ คือกลุ่มประเทศในสหภาพยุโรป โดยเฉพาะฝรั่งเศส
อือฮึ ใช่ไหมคะ
ฝรั่งเศสเนี่ยเป็นประเทศเกษตรกรรม
ค่ะ
ปลูกองุ่น แล้วปลูกองุ่นก็เอามาผลิตไวน์
วาย ใช่
ในท้องถิ่นต่างๆของฝรั่งเศสก็ก็จะมีการปลูกองุ่น และก็ผลิตไวน์โดยกรรมวิธีของท้องถิ่นแต่ละท้องถิ่น อาจจะเป็นแชมเปญบอร์โดชาปรีคอนยักอย่างนี้นะครับ
อือๆ
ในแต่ละท้องถิ่นเมื่อเอาองุ่นซึ่งปลูกในท้องถิ่นนั้น เขาก็อ้างว่าดิน
ค่ะ
มีผลต่อองุ่น
อือฮึ
ลมฟ้าอากาศ และก็กรรมวิธีดั้งเดิมในการหมักองุ่นเป็นไวน์
ใช่ ค่ะ กัน
เพราะฉะนั้นคนอื่นจะมาใช้
ของเขาไม่ได้
บอร์โดชาปรีคอนยักเหล่านี้ไม่ได้
อืม
นะนั่นนั่นก็คือสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ ในประเทศอื่นๆก็มีอย่างสกอตช์วิสกี้
อ๋อ อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งเหมือนกันใช่ไหมคะ?
ครับสกอตช์วิสกี้ในในอเมริกาก็มีเบอร์บอนเบอร์บอนก็คือเหล้ารัม
อ๋อค่ะ
เบอร์บอน อย่างเนี้ยครับ แล้วก็ในยุโรปก็อาจจะมีชีส อิตาลีมี
อืม
Parma ham ใช่ไหม
บ้านเรานี่มีอะไรคะ ไข่เค็มไชยา
ตอนนี้ตอนนี้พอประเทศไทย
เออ
มีความผูกพันตามกฎหมายระหว่างประเทศที่เราจะต้องคุ้มครองไวน์ฝรั่งเศส
ๆค่ะ
คุ้มครอง
อือๆ ๆ
สกอตช์วิสกี้จาก ยู เค อะไรอย่างนี้
ค่ะ
ก็เป็นความคิดที่เก่งต้องชื่นชมกระทรวงพาณิชย์นะที่เขาก็เห็นความคิดมาจากญี่ปุ่น
อืม อา
ญี่ปุ่นเนี่ยเขามีหนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบล
อืม อ๋อ ใช่ค่ะ <unintelligible>
เห็นไหมครับว่าผลิตภัณฑ์ของญี่ปุ่นมันก็ผลิตภัณฑ์จากแต่ละท้องถิ่น
ใช่ เดี๋ยว
แล้วไอ้ไอ้ผลิตภัณฑ์อันเนี้ยเขาก็ส่งเสริมให้ให้ทำให้มีไอ้ value added ขึ้นมา packaging หรืออะไรก็ตามเนี่ย
ใช่ค่ะแพงน่าสนใจจริง
ไอ้ไอเดียอันเนี้ย
อืม
มาทำให้กระทรวงพาณิชย์ซึ่งต้องมีกฎหมายสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ก็เลยบอกท้องถิ่นไทยว่าอย่างนั้นแต่ละท้องถิ่นไปหาผลิตภัณฑ์ของตนเองขึ้นมา
อืม
เพื่อที่จะให้เห็นว่าไอ้สิ่งนี้ผลิตที่นี่เท่านั้นถึงจะมีคุณภาพอย่างนี้ได้ไข่เค็มไชยา
ค่ะ ค่ะ
ไข่เค็มไชยาที่สุราษฎร์ใช่ไหมครับเพราะว่าเป็ดที่สุราษฎร์ที่ไชยาเนี่ยนะครับเขาก็กินพวกเศษ
ใช่ ค่ะ จริง
เศษซีฟู้ดอะเศษ
อืม
เศษหอยเศษอะไรเนี่ยในตามชายหาด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเสร็จแล้วไอ้คุณภาพของไข่เค็มมันก็จะมีคุณภาพที่ ที่มีลักษณะเฉพาะ
อร่อยกว่าปกติเฉพาะของเขาอย่างงี้
นะฮะเขาก็เลยบอกว่านี่คือไข่เค็มไชยาก็ให้มันเหมือนกับแชมเปญละ
อา อืม
ในแง่ของไข่เค็ม
ค่ะ
มันก็จะมีต่อมาก็จะเยอะไปเลย
สับปะรดภูแล ใช่ไหมคะ มีอะไรข้าว
ครับ
ส ข้าวสังหยด ก็คือ
มันก็จะทำให้แต่ละท้องถิ่นสร้างสิ่งนี้ขึ้นมา
อือมา
รวมทั้งที่สำคัญของไทยเราก็คือข้าวหอมมะลิ
อืม
ซึ่งอยู่ในทุ่งกุลาร้องไห้
อ๋อค่ะ
สี่ห้าจังหวัดทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ค่ะ
ครับ
โอ้โฮ นี่ก็เป็นสิ่งน่าสนใจที่นักศึกษาก็ต้องเรียนรู้นะคะ อันนี้คือตราผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่ง แต่ว่าเป็นตราผลิตภัณฑ์ของชุมชนนั้น ๆ ณ ถิ่นนั้น ๆ หรือเปล่าคะ?
สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์เนี่ยเป็นเป็นประโยชน์ร่วมกันของชุมชนในท้องถิ่นนั้นที่ผลิตสินค้านี้ในกรรมวิธีนี้แล้วคุณภาพมันจะคุณภาพที่ได้เพราะดินได้เพราะ
อืมชน ค่ะ อืม
อากาศ เพราะฉะนั้นผู้ที่ผลิตไข่เค็มที่ไชยาทุกคนจะอ้างสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ว่าไข่เค็มไชยา
ค่ะ
ส่วนผู้ผลิตแต่ละเจ้าแต่ละราย
อืม
ก็สามารถใช้เครื่องหมายการค้าของตนเพื่อแยกแยะว่านี่เป็นไข่เค็มไชยาของแม่นุ้ยนี่เป็นไข่เค็มไชยาของพ่อออสอะไรอย่างนี้
อือค่ะ
มันก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกับแชมเปญนะฮะทุกคนในแชมเปญใช้
อืม ตัวชื่อ
สิ่งบ่งชี้ทางภาษาแชมเปญแต่มันก็อาจจะเป็นดอมพาริยองอาจจะเป็นอะไรอย่างนี้ได้
อ๋อ ค่ะ ได้ อีกอันหนึ่งที่สำคัญนะคะ ในเรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศในปัจจุบัน นั่นก็คือเรื่องของโปรแกรมคอมพิวเตอร์ แล้วก็เรื่องของสิทธิบัตร
อืม
อันนี้เป็นกฎหมายที่มีความสำคัญมาก โดยเฉพาะในเรื่องปัจจุบันที่มันมีความเชื่อมต่อ กฎลิขสิทธิ์คืออะไร และแตกต่างจากสิทธิบัตรยังไงคะ?
ครับ เรามาดูโปรแกรมคอมพิวเตอร์กับลิขสิทธิ์ก่อน
ใช่
บางทีกฎหมายมันเป็นเรื่องของตรรกะ
อา
แต่ประสบการณ์บางทีกฎหมายก็ไม่ได้เกิดจากตรรกะ
อืม
เช่นโปรแกรมคอมพิวเตอร์
ค่ะ เกิดอะไรขึ้น?
กฎหมายไทยขณะนี้ บัญญัติตามหลักการของกฎหมายลิขสิทธิ์โลก
อืม
คือให้โปรแกรมคอมพิวเตอร์เป็นงานวรรณกรรม
ค่ะ แต่ก็
ท่านลองคิดดูนะครับว่าโปรแกรมคอมพิวเตอร์เป็นงานวรรณกรรมได้อย่างไร
คือจริง ๆ โปรแกรมคอมพิวเตอร์นักศึกษาจะเห็นว่าเป็น Algorithm ที่เป็นตัวเลข หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งใช่ไหมคะ?
ครับ นั่นก็เป็น Object Code ตอนนี้ วรรณกรรมคืองานเขียนงานสร้างสรรค์งานประพันธ์
อือฮึ ค่ะ
ที่ผู้ประพันธ์ประสงค์จะให้สื่อกันระหว่างมนุษย์ เพื่อให้เกิดสุนทรียภาพ
อืม
ท่านอ่านงาน
มันคือความชื่นใจคู่กรรม
คู่กรรม
ตอนนี้ต้องเป็นใบไม้ที่ปลิดปลิวค่ะท่านอาจารย์
ก็ อะไรก็ตามเนี่ยแล้วเกิดสุนทรียภาพในสิ่งเหล่านั้น
ค่ะ
จึงเป็นงานสร้างสรรค์ของมนุษย์
อือฮึ
สื่อให้มนุษย์เพื่อที่จะเกิดสุนทรียภาพ
อืม
นะครับคราวนี้โปรแกรมคอมพิวเตอร์คืออะไรโปรแกรมคอมพิวเตอร์กฎหมายก็บัญญัติคำนิยามว่าคือชุดของคำสั่ง
อืมโปรแกรมคอมพิวเตอร์ อือฮึ
โปรแกรมเมอร์ก็จะเขียนชุดของคำสั่งขึ้นมาว่าอย่างนี้ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้แล้วเสร็จแล้วในที่สุดก็จะเขียนเป็นภาษา คอมพิวเตอร์
ค่ะ
นะครับ อาจจะเป็น Object Code จะมีแต่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง อะไรอย่างเนี้ย
อือฮึ
แต่ว่าไอ้ไอ้ชุดของคำสั่งหรือ command ต่างๆเหล่านี้
อืม
มันไปให้คอมพิวเตอร์ทำงาน
ทำงาน ใช่
แล้วเกิดผลที่เป็นประโยชน์
อือฮึ
ในสมัยนั้นสหรัฐอเมริกาเขาเป็นเจ้าของโปรแกรมคอมพิวเตอร์ แล้วบริษัทที่เกิดใหม่บิลเกต Microsoft เนี่ย
อื อ ๆ ๆ ๆค่ะ
เขาก็ผูกขาดสมัยก่อนใช่ไหมครับ Windows
เออ Program Operation ใช่
Operation Program Windows แล้วก็แอปพลิเคชันเรื่องของ
ค่ะ
Microsoft Office
Microsoft Word ค่ะ
นะฮะ
อืม
เขาขายไปทั่วโลกแต่จะคุ้มครองโดยอะไร
อืม
นักกฎหมายสหรัฐก็บอกเฮ้ยมันน่าจะเป็นลิขสิทธิ์ได้ เพราะลิขสิทธิ์มันเป็นการคุ้มครองทันทีทั่วโลกคุ้มครองโดยไม่มีการจดทะเบียน
ค่ะ ทั่วโลก ใช่ อา
ลิขสิทธิ์ไม่ต้องจดทะเบียน ใครบอกจดทะเบียนลิขสิทธิ์ไม่จริงนะ
ถูกค่ะ ค่ะ
คุ้มครองทันทีคุ้มครองทั่วโลกแล้วก็มีกฎหมายอยู่แล้ว
อืม
เขาก็เลยพยายามให้โปรแกรมคอมพิวเตอร์เป็นลิขสิทธิ์โดยให้เหตุผลว่าเนี่ยมันก็โปรแกรมเมอร์เขาต้องใช้ความคิด
อ๋อ อือคิด ค
เหมือนกับ
อุตสาหกะ
นักประพันธ์ที่ต้องคิดพล็อตเรื่อง
อืม
นักโปรแกรมคอมพิวเตอร์ก็ต้องคิดอัลกอริทึม process ต่างๆ แล้วก็เขียน แล้วแล้วสิ่งที่นักประพันธ์นวนิยายต้องการให้จะให้สื่อในเรื่องสุนทรียภาพ
อือฮึ
นักโปรแกรมคอมพิวเตอร์เขาก็สื่อแต่สื่อกับเครื่องจักร สื่อกับคอมพิวเตอร์
นั่น อือฮึ
แล้วมีผลไหม มีผลให้คอมพิวเตอร์ฟังก์ชัน
อืม ทำงาน ใช่
เขาก็เลยใช้ตรรกะอันนี้ ซึ่งถ้าเผื่อดีเบตกันยังไง มันก็
มันก็ไม่เกี่ยว
ฟังลำบากแต่ว่าพลังของไอ้
ใช่ การเจรจา
ล็อบบี้ในเรื่องนี้ พลังของอุตสาหกรรมคอมพิวเตอร์ ซึ่งมันกลายเป็นถ้าท่านดูสมัยก่อน สมัยก่อนพวกบริษัทยักษ์ใหญ่ของโลกผลิตแต่สินค้า
อืม <unintelligible>
บริษัทน้ำมัน บริษัทรถยนต์ บริษัท แต่เดี๋ยวนี้บริษัทยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกมันกลายเป็นบริษัทในเรื่องของเทคโนโลยี
Amazon ใช่ค่ะ
ที่ base โดยใช้แอปพลิเคชันหรือโปรแกรมคอมพิวเตอร์
อือฮึ
ซึ่งเป็นเรื่องที่เขาก็เลยให้โปรแกรมคอมพิวเตอร์เป็นลิขสิทธิ์
อือฮึ
ทุกประเทศก็เป็นไปตามประเทศไทยสมัยก่อนก็มีการต่อต้านกันมาก แต่ในที่สุดมันก็ฝืนกระแสของโลกไม่ได้นะครับเดี๋ยวนี้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ก็จะออกมาเป็นแอปพลิเคชันต่างๆ
อาค่ะ ใช่ แล้วก็ต้องทำมา ใช่ค่ะ
แล้วรวมทั้งสิ่งที่มหัศจรรย์ก็คือ artificial intelligence
จะเซ็นด้วย แล้วอย่างงี้มันจะเรียกว่าเป็นสิทธิบัตรได้ไหมคะ เพราะจริง ๆ แล้วในกระบวนการกระทำเนี่ย มันคือการ process หรือเป็นสินค้า หรือเป็นการปรับปรุง
แล้วแต่ประเทศแต่ละประเทศครับ อย่างอย่างลิขสิทธิ์ก็จะคุ้มครองได้ง่ายและเร็ว
ใช่
แต่ถ้าเปิดไปคุ้มครองสิทธิบัตรมันจะยาก
อือฮึ แต่ว่า
และช้า แต่นี่ การที่จะได้มาซึ่งสิทธิบัตรเนี่ย
อือฮึ มันต้องเปิดเผย
ก่อนอื่นเนี่ยสิ่งที่ประดิษฐ์เนี่ยมันจะต้องใหม่
ค่ะ
ไม่เคยมีใครคิดสิ่งนี้มาก่อนในโลก
อือฮึ
แล้วมันจะต้องยากคือมีขั้นการประดิษฐ์ที่สูงขึ้นก็คือไม่เป็นที่ประจักษ์โดยง่ายกับคนที่มีความรู้ศิลปวิทยาการในแขนงนั้น
สูงขึ้น
แล้วก็การตรวจสอบความใหม่ความยากเนี่ยบางทีก็ใช้เวลาหลายปี
อืม
สามปีสี่ปีห้าปีหกปี
ฉะนั้น
ตรงเนี้ยพอพอได้รับสิทธิบัตรหรืออะไรบางที ไอโอกาสทางธุรกิจก็อาจจะสู้
เวลา หมดไปแล้ว
การคุ้มครองทางลิขสิทธิ์ไม่ได้
รู้สึกไม่ได้
แต่ก็มีหลายประเทศที่ให้สิทธิบัตรในสิ่งเหล่านี้ เช่นสหรัฐอเมริกา
อือฮึ
ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งก็น่าสนใจ เพราะว่าสิ่งปรากฏการณ์ใหม่ที่เรียกว่าอัลกอริทึม
อือ ๆ
อัลกอริทึมก็คือ
โคดซอฟ
artificial intelligence หรือปัญญาประดิษฐ์เนี่ยก็คือคนที่เขาสร้าง
ค่ะ
ไอ้สิ่งที่เรียกว่า machine อันเนี้ย
อือ ๆ
นะครับ จะเรียกว่าคอมพิวเตอร์ จะเรียกว่า machine จะเรียกว่าอะไรก็ตามเนี่ย โดยมีโปรแกรมหรืออัลกอริทึมหรือสมอง ที่ เขียนในลักษณะที่สามารถที่จะเอาข้อมูลต่างๆที่ป้อนเข้าไป แล้วไป process ความคิดหรือข้อมูลต่างๆเหล่านี้
อืม
เพื่อตอบสนองกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น และสามารถตัดสินใจได้เอง โดยไม่มี intervention ไม่มีการเข้ามาแทรกแซงของมนุษย์ในช่วงนั้น อัลกอริทึมที่ที่ใช้ในประเทศไทยมากที่สุดเอ่อ artificial intelligence ที่ใช้ในประเทศไทยมากที่สุดอาจจะเป็นอุตสาหกรรมยานยนต์
อือฮึ
เดี๋ยวนี้รถยนต์บางบางชนิดเขาก็จะสามารถมี auto parking สามารถจอดรถได้เอง
อาใช่ค่ะ
สิ่งนี้มันก็คือโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ของ
ในการจัดการ
ของรถยนต์ที่สามารถที่จะให้รถยนต์คันนี้ถอยหลังเข้าจอดในซอง
เขาจอดอืม
หรือเดินหน้าเข้าจอดในซอง โดยที่เขาได้เอาข้อมูลต่างๆ ที่ส่งสัญญาณมาจากดาวเทียมหลายๆตัวเนี่ยนะเข้ามาแล้วก็จะต้องซ้ายขวาหยุดอะไรอย่างเนี้ย
อือๆ ๆ ๆ ค่ะ
มี auto parking ได้ มี autopilot ก็ได้ รถที่ขับเคลื่อนได้เอง
ใช่
เพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันก็จะเป็นสิ่งใหม่ที่ท้าทายว่าถ้าเผื่อว่า ไอ้ artificial intelligence นี้สร้างสรรค์งาน
อือ ๆ ๆ
ใครจะเป็นเจ้าของงานนั้น
นั่นสิค่ะ
และถ้าเผื่อไอ้ artificial intelligence ก่อให้เกิดความเสียหาย ใครจะรับผิดชอบ
ผิดชอบ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง แล้วอันนี้จะถือว่าเป็นลิขสิทธิ์ของใครด้วยหรือเปล่าคะ หรือว่าเป็นสิทธิบัตรของใครด้วย
ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของเป็นความเป็นเจ้าของด้วย
ครับ คือคำถามคำตอบนี่มันน่าจะเหมือนกัน ถ้าเผื่อว่า
อืม
artificial intelligence หรือหุ่นยนต์ตัวเนี้ยที่มีอัลกอริทึม
ค่ะ
พิเศษเนี่ย ถ้ามันทำความเสียหายใครต้องรับผิดชอบ
อืม
แต่ถ้ามันทำความดีล่ะ มันสร้างสรรค์งานใครที่จะได้ประโยชน์
โอเค <unintelligible>
คนคนนั้นมันควรจะเป็นคนเดียวกันไหม
ใช่
ครับ
นี่ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากนะคะท่านอาจารย์ แล้วก็ท่านอาจารย์มี แล้วอย่างเรื่องถ้าพูดถึงว่าใครจะเป็นคนรับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้น เรามีการระงับข้อพิพาทยังไงคะอันเนี้ย
อ๋อ ต- ตรงนี้อะครับ มัน มันจะต้องเป็นเรื่องที่กฎหมายแต่ละประเทศถูกทดสอบว่าทันสมัยเพียงพอที่จะมาไหมว่า
ใช่ อืม
เช่นไอ้ ออโต้ไดรฟ์ รถยนต์เนี่ยไปก่อให้เกิดความเสียหายกับทรัพย์สินหรือ
อืม
หรือก่อให้เกิดการบาดเจ็บของใครเนี่ย เป็นละเมิด ใครต้องรับผิดชอบละเมิดตรงนี้
อืม ค่ะ
ซึ่งเราก็ในทางละเมิดกฎหมายไทยก็อาจจะมองว่าสิ่งนี้มันเป็นทรัพย์อันตราย
อืมก็จะเป็น
หรือสิ่งนี้มันเป็นสินค้าที่ไม่ปลอดภัย เพราะฉะนั้นคนที่จะเข้ามารับผิดชอบก็อาจจะเป็นเจ้าของ
คน Absolute
อาจจะเป็นคนที่
คุม
นำเข้าผู้ผลิตผู้ขายอะไรอย่างเนี้ยก็ไม่มีปัญหา
ค่ะ
ส่วนไอ้ไอ้งานที่สร้างสรรค์ขึ้นมา เราก็จะมองว่าเอ๊ะงานสร้างสรรค์ขึ้นมาเนี่ยคนที่สร้างสรรค์งานอาจจะเป็นคนที่เป็นเจ้าของสิ่งนี้ เป็นคนที่เอาเจ้าของอัลกอริทึม
อืม
เจ้าของลิขสิทธิ์ในนั้น แล้วก็สร้างสรรค์งานขึ้นมาก็ควรจะเป็นเจ้าของด้วย แต่ว่าก็เป็นเรื่องที่ยังไม่ได้มีคดีเกิดขึ้นในศาลแต่ว่าโรงเรียนกฎหมายที่ก้าวหน้าที่สอนวิชาเหล่านี้ในประเทศไทย
คือยังไม่มีคำพิพากษาที่ตัดสิน
อาจารย์ท่านก็เอามาให้นักศึกษาปัจจุบันมาโต้เถียงกันละ เพราะว่านักการเรียนการสอนสมัยใหม่
อือฮึ
ไม่ใช่การเรียนการสอนที่มองแต่ของเก่า แต่ว่าท้าทายความคิดของนักศึกษา
แล้วมองไปข้างหน้า ดีจังเลยค่ะท่านอาจารย์ค่ะแล้วมีอะไรที่อยากจะฝากบอกนักนักศึกษาไหมคะในเรื่องของกฎหมายในปัจจุบันของเทคโนโลยีสารสนเทศที่เขาจะต้องเตรียมตัวหรือว่าเรียนรู้สำหรับการเป็นนักการตลาดหรือว่าการบริหารธุรกิจในปัจจุบัน
ใช้มันครับ ใช้ใช้สิ่งซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆ
<chuckles> อืม
เวลาที่ท่านไปฟังคำบรรยายอะไร แทนที่จะใช้จดโดยบนกระดาษ ท่านก็ลองใช้โน้ตบุ๊กจดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เวลาหาข้อมูลอะไร แทนที่ท่านจะเข้าห้องสมุดที่มีหนังสือเป็นกระดาษ
อืม
ท่านเอาห้องสมุดของเคลื่อนที่ของท่านไปเลย ท่านน่าจะมีแท็บเล็ตแม้กระทั่งมือถือที่มีประสิทธิภาพเหล่านี้นะครับ
อืมๆมือถือ
มันควรจะเป็น Encyclopedia เคลื่อนที่ของท่านที่จะค้นหาคำตอบได้ แต่ข้อสำคัญคือท่านต้องดูแหล่งที่เชื่อถือได้ Google เนี่ยก็จะให้ท่านเยอะแยะไปหมด
อืม ค่ะ
ถ้าท่านใช้ Google ภาษาอังกฤษ แหล่งมันก็จะมากกว่า Google ภาษาไทยและและและแล้วก็เหมือนกับตำราไทยกับตำรา
มากกว่า ภาษาอังกฤษใช่ที่กว้างขวางกว่า
ภาษาอังกฤษเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นท่านต้องลองพยายามที่จะใช้สื่อที่เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ค้นในเหล่าต่างๆเหล่านี้
ค่ะ
แล้วก็ระมัดระวัง ว่าการค้นนั้นน่ะต้องมาจากแหล่งที่เชื่อถือได้
เชื่อถือได้ ฉะนั้นเรื่องของการชัวร์ก่อนแชร์ หรือว่าในการที่ดูแหล่งที่มาก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ วันนี้นี่นักศึกษาคงได้รับความรู้ความเข้าใจ แล้วก็คิดว่ากฎหมายคงไม่ใช่เป็นเรื่องที่ยากสำหรับนักศึกษาเลย ต้องขอขอบพระคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่มาให้ความรู้กับนักศึกษาวันนี้ค่ะ ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านอาจารย์ค่ะ สวัสดีค่ะ
ยินดีครับอาจารย์แอน
ค่ะ ก็ขอให้นักศึกษาโชคดีในการสอบนะคะ วิชานี้คงเป็นวิชาที่ไม่ยากสำหรับนักศึกษาแล้ว ก็วันนี้ก็ขอลาท่านนักศึกษาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ